เอาก็เต้นเต้นตัวนี้โลด
โค้งกลางโค้งครับโค้งสุดท้าย
เอาตัวเก้าน่ะแม่นายกลางกลางโค้งน่ะดิ
เอามา
ยังบ่ยังบ่กลางโค้ง
อธิบายสู่ฟัง
ยังเลยนี่เลยกลางโค้งก็ยังเลยเนาะ
ตั้ง
ยังอยู่แม่นบ่
เออ
อืม
อืม
มานิล่าโค้งโอ้ยสุดโค้งใช่
สุดโค้งท้ายนี่เอาขั้นสิเพิ่มก็ใช้ดอกปากกาแม่ยืมแน่ของ
เอาลงปากกาแม่
โอ้นั่นดิของแม่
เพิ่มรวดว่าแต่อย่าให้มันเต็มหน้ากระดาษเดี๋ยวนี้มัน
บ่บ่บ่เต็มดอกเบิ่งโค้งโค้งสุดท้ายนี่เนาะอันนี้มันล่าง เอาเพิ่มหาเก้ากับหาศูนย์
แล้วก็
เขียนตัวใหญ่เลย
มันมันมีเขาขายแล้วที่ขันเพิ่ม
อืม อืม
อืม
เอาตัวว่า
นี่ล่างเนาะ
มั่นใจละ
บน บนอันนี้บ่บ่เพิ่มนะมันเป็นอันเก่าแล้ว
เออ
บ่เอาก็ได้นี่นะ
เออ
เอาจากนี่ขึ้นไปนี่เนาะ
เออแล้วแต
อืม
่
บ่
เออแล้วแต่ว่า
อ่าอ่าตัวตัวใดเน้นมาในวงกลมไว้ให้แน่
ลงกดมาเลยยัง
ล่างเนาะ
ขีดไว้ก็ได้ ขีดใต้เส้นใต้ไว้เออ
ขีดเนาะเออนี่เนาะ
อัน
อัน
วงหกสามตัว
อันนี้นะวงทั้งสองตัวโลดเนื้อหามันมาเลขพ่อสอเนาะนี่เนาะ
หกห้า
เอาเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
อืมเลขพ่อสอเนาะ
หกห้าหกสี่ค่ะวงไว้เลย
อืมเลขพ่อสอเลข
อืม
แม่นั่งลำเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่าวงไปเลยอ๋อมักตัวใดจัดตัวนั้นครับพี่น้อง
หกเรื่องนี้โลด อืม
เลขสามตัวได้บ่นี่
เลขท้ายตัวชอบส่วนตัวครับ
เลขสามตัวนะบอก
แมน
อืมลูกข่อยคือซื้อเบิดซื้อตัว
น้องซื้อซื้อตัวกันแล้วแต่
บ่ขึ้นมักตัวใดหลายจังซี่นะ
พืชมัก ชอบส่วนตัวมากที่สุด
ตัวร้ายร้ายนะบอก
เออไทบ้าน
เอา นี่รถเอา
ได้สอบถามไทบ้านผู้ใดฝันดีมาเข้ากับเลขเฮาบ่อิหยังสินะ
โอ้ย บ่ได้ฝันก็ยังว่ามีแต่ยายดี
บ่ไทบ้านแหมไทบ้านไทบ้านไทซอง
อืมไทบ้านหั่นล่ะไทบ้านหั่นล่ะยายดีเล่าลงมาเล่าว่าแต่เล่าขี่รถเข้าบ้านยายแต่ง
เอา
โอ
แล่นข้างล่างได้ยัย
หืม้
แล่นข้างล่างตัวใด
แล่นข้างล่างเอาอยู่ใส่สันนี่ดิ
หัวแปดแปดแปด
แปดเอาเขียนใหญ่ๆนะ
อืมเอาบ่เห็นได้เขียน
เออ
โอ้ยปากกาคอย
ใหม่เลย
วิ่ง
ให้ถามแน่บัดนี้
เออ
เด่นบนเก้าเด่นล่างแปดบัดนี้ไอ้สามตัวคือบ่มีไอ้เก้า
อืม สามตัวบ่มีบ่มีเก้าก็ยังว่าเอามาใส่ทั้งนี้โลดนี่นะ
สามตัวนะ อ่า
อืม
โอ
นี่ เพราะว่ามันมาทั้งนี้แล้วหั่นนี่เด่นน่ะ
้ อา
มันมาอันตัวนี้แล้วมันเป็นเลขเก้านะนายเข้าใจบ่
อืม
อืม
มันนี่แม่ก็ได้ว่า อืมที่ถอดแต่มาทำนี่ทำตัวนี่ ถอดมาแต่เก้ากับเก้าห้าห้าเก้าสามนี่มาเท่านี้นะ
ช่วงเลขสามตัวนี่ก็มีหกสี่หกห้าเนาะ
อืมอืม
หกสามคือบ่ได้เขียนซั่นคือเอาไปใส่ล่างพุ่นซั่น
หกสามออกมาใส่ล่างเพราะเขาบอกว่าเด่นล่างสามเนาะโอ้
อืม
มาล่างเนาะหกสามนะ
เอาเอาจั่งซี้ซะซั่นน่ะก็ว่าผู้ใดมักล่างมักบนก็
เออ
เออ
เอาตามสบายโลดเนาะ
เออเออวางกันเนาะ
แม่น
อืมเพราะว่าสูตรไผสูตรมันเด้
แม่น
อืม
ไอ้มาซื้อน้ำมาอาคาน้ำแข็งเมื่อเช้าซื้อตัวนี้ให้แม่แน่ล่ะเออ
อืม
โอ้ยคือซื้อหลายตัวเถอะเนาะมีบ่นอเงิน
เอาเอาตามอัธยาศัยโลดเนาะ
อืม
จ้า
เอาทางง่ายๆโลด
โอ้
เอากันนี้พ่อแล้วแม่บ่เขียนแล้ว
โอ้
เพิ่มให้แค่สามตัวเท่านี้โค้งสุดท้าย
ให้ทาง FC เลือกเอาว่ามักตัวใด
จ้า
อาจสิเบิ่งของยายนางแต่ไปซื้อของคนอื่นก็ได้
อืม
แมน
อ่า
อืม
อันนี้บ่เถียง
อืม
อันเดียวเบิ่งอัน
กำลังคิดอยู่สิเขียนยังไง
ผู้หนึ่งเพิ่นเพิ่นว่าอืมหามาดิโอ้ศูนย์มาดิแม่ออกแล้วเจ้าสิใส่ตัวได้เนาะวันนี้ก็ได้มาเห็นตัวนี้ซะนี่นี่นี่หาศูนย์นะ
อืม โอ้
ก็ได้ว่า
ก็เลยคิดว่า50น่าสิมาเอาก่อนลองเบิ่ง
เออเพิ่นว่า หาหามาอันศูนย์มาดิแม่ออกว่าซั่นมาล่างว่าซั่นก็ได้มาเบิ่งค่ะนี่
คือขัดแย้งทฤษฎีแต่เนาะเด่นบนเก้านี่เนาะ
อืมบ่ได้อำบ่น่ะเนาะบ่ขัดแย้งน่ะเนาะ
เด่นบนเก้าเด่นล่างแปด
อืม
แต่ว่าหั้งเอาเลขอืม
แต่ตัวล่างบ่มีแปด
อืมแต่ตัวล่างบ่มีแปดมีแต่บน
แต่ว่าตัวล่างบ่มีแปดนี่แหม
ตัวบนก็บ่มี
ติ
ว่าอืมแล้วบัดนี้เอาตัวตัวเด่นล่างเพิ่นเอามาจับใส่คู่บนมาเป็นแปดซะนะเอามาเป็น
เก้า
เอา
หลักร้อยบนเฉย
เอาซื้อ
FC เริ่มสิสับสนแล้วเด้
ซื้ออันนั่นเอา
อืม
ยาย
ซื้ออันนั่นเอา เพราะว่ามันหมดหนทางที่สินี่แล้ว
แต่ แต่ว่าเราก็เฮ็ดแปลกๆจั่งซี้เดะเราถูกอยู่ก็ได้
เออ
ญ้อนความแปลกของเรานี่ล่ะมันถูก
มันหมดมันมันมันหมดหนทางไปแล้ว เพราะว่ามันเด่นแล้ว มันมาพี่เบิดแล้วหั่นนา
อืม โอ้
มันนี้เฮาก็ได้มาว่า เอาคันเพิ่นว่า มาได้ยินปู่เพิ่นโทรมาเพิ่นบอกว่าศูนย์มานี่ไม่ออกว่าซั่นเอ้าก็สิใส่ใส่ก็ได้มาเบิ่งซั่นนี่นี่แต่มันนี่ศูนย์นี่หาศูนย์นี่สามแปดอยู่นี่
อืม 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 อืม
อืม
อืม
แล้วนี่
คือเป็นน้ำลีดบกหวดขาบ่
ยาอีว่าซั่น
เอ้าตาก็ซั่นก็
พอบ่พอแล้ว
ตาก็ซั่นก็กินบักหวดขาอีกคันเป็นซั่น
อืมพ่อพ่อพ่อบ่เอา
เอาเอาเอาง่ายๆเอาง่ายๆเนาะครับคุณยายคือ
เบิ่ง อืม
เด่นนี่ก็คือแปดกับเก้าไปรถเนาะใครที่จับใส่บนใส่ล่างก็ก็แล้วแต่เนาะ
แมนแมน แมน แมนมันเป็นตัวเก่าแล้วบัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งผสมประสานกันเอาแม่นบ่
ครับ
เบิ่งทางนี้มาใส่ทางนี้ผสมประสานกันเอาเพราะว่าเฮาปล่อยไปแล้วตัวนี้น่ะนะ
อืม ครับ
อืม
อืมแม่นอยู่ยายเออแม่นอยู่จับ
จังซี่นะแม่นบ่
ครับ
เซลรถเนาะมา
อืม
จับใส่เอา
ตัวไหนเนาะ
จับใส่เอาโลด
บาดนี้นะ
กอดข้อกันเล่นรถ
บนบ่มีตัวเด่นบ่ยาย63นี่บ่
อืม เท่านี้ มีเท่านี้
เอาง่ายๆมัก63นี่มักทั้งบนทั้งล่างเลย
เอาตัว
ก็สิวางซั่นคันเทิงเน้นทั้งบนทั้งล่างนะเป็น863แต่ว่าเอาไปเขียนใส่ล่างนำบัดนี้แหม
อืม
โอ้
เอ้ย
สูตรได้อีกเนาะ
ก็วางสั่นละ
กะความหมายยายนางกะให้ซื้อทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ให้ซื้อทั้งบนทั้งล่าง
ไปซื้อทั้งหมดทั้ง
ครับ
ถือ
รางไว้
อืมแล้ว63นี่มั่นใจทั้งบนทั้งล่างเด้อครับเด้อ
ถือรางวัลที่หกรถเนาะมื้ออะไร
ไว้ก็ถือรางวัลที่หนึ่งแหล้วเนาะ
ก็พินิจพิจารณาเบิ่ง
อ้าข่อยถือรางวัลที่หนึ่งนี่สันที
เออหนึ่ง
อืม
โอ้ย
สองสามสี่โอ้มีหลาย
แต่
คัน
รางวัลเลยเนาะ
ว่าถือก็สิแม่นลูกคุณดอกถือกนะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้เฮ็ดวัดแล้วแหล้ว
แม่น
ยายบ่มีเงินซื้อหรอก
อืม
ยายบ่มีเงินซื้อหรอก เขาอันนั้น
พิจารณาเอาเด้อหลายรางวัลเด้อเด้มีห้ารางวัลพ่อน้องพี่น้องเนาะ
ครับ
อืม
อืม
เนาะคุณยายก็เด่นแปดกับเก้าไว้เนาะครับเนาะกับอ่าจับกับทั้งบนทั้งล่างกับว่ากัน
อ่ามีสามตัวท้ายสามตัว
ครับ
หนังซื้อได้ดิเนาะ
แม่
แต่ว่าถ้าหกมามันก็สิเป็นหกสามหกสี่หกห้าเนาะคุณยายเนาะ
แม่น
อันนี้คือเลขประจำวันเนาะ
ถ้าหกมาเนาะ ครับ
วันวันหกแต่นี่วันศุกร์นี่ก็ว่า
ครับ
อืม
เอ้า
คันติดหกนี่มักอยู่ใน63 64 65
อืมมันเป็นเลขประจำวัน
อ่ะเด่นบนบวกล่างครับ
อืม คันติดห้าก็สิเป็น59 50
อืม
อืม56คือเก่าน่ะวะ
ห้าหกหกห้าสิ
อ้าวมีโอกาสเป็นไปได้อันใดก็ได้
ออกได้เบิด
ทุกสิ่งทุกอย่างออกได้เบิดบ่มีตัวดับบ่มีนั่น
แมนบ่มี
กองสลากบ่มีเลขดับเด้อ
แมน
อืมกินข้าวเที่ยงไปล่ะยาย
กินแล้ว
บ่ได้หยังกิน
อันมื้อเช้าแม่ไปคั่วกุจี
อ้าว
มีแล้วดิใหญ่
เอ้า
บ่
แล้ว
นี่เราบอกกุจีน่ะ
กุจีมีแล้ว
มีแล้ว ใหญ่แล้วยังว่า เอาวันนี้อัน
อืม
ว่าจะได้ไปพบกุจีตัวนี้
บอก บอกอันร้านหน่อยว่าอีหลาเบิ่งอัน อันกาสิมาเอาไก่น้อยให้แม่ได้เด้อเอาสั่นมาอีหลีดินาย
อืม บ่กล้าน่ะ
อืมมายิงให้แน่
โอ้ยยิงจั่งใดผมสายบุญผมบ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตติ
ห่วยมันเป็นตาสั่งเนาะ
อืม
อันคนยืนอยู่ก็ต้องมาจับเอายุ้มเอาโลดวันเนาะกานะเออเป็นตา
บ่กล้าน่ะ อืมคือเก่ง
ยุ
ศูนย์
โพดแท้
มเอาหยังยุมเอาหยัง
แต่ดิ ยุ้มเอาไก่น้อย
ก็เบิ่งสีรถมันต่อไปมันใจดำเนาะมันสีดำเนาะ
อืม บ่แมนที่ว่า ไปลักของเขามาแล้วก็ยังมา โอ้ยหนอว่าซั่น
อืม
นายให้แม่เด้มันห้องอยู่ตำอิดนะบาดนี้มันสิเศร้าห้องเลยเพราะว่ามันได้ไก่น้อยไปแล้ว
อืม
มันสิเศร้าห้อง
อืม
มันสิมาถารักเอาเลยบัดนี้
อืม กล้าน่ะ
อืมๆมันมา มันมาอยู่น้ำกกไม้มันบ่ มันก็พาลูกออกไปหากิน
อืม
แม่มันเผลอย่ามนั้นก็ไปหยุมเอาโลดแล้วหมดแต่ได้ลูกไก่น่ะ
ไก่ไก่ ไก่ไก่น้อยนี่ตีเป็นหยังบัด
หืมบ่ได้ตีเป็นหยังบ่ได้
ไก่น้อยตีเป็นหยังกานี่ตีเป็นเก้า
อืม
ตีเป็นเก้าตีเป็นเจ็ดกา
กาก็เป็นหนึ่งโอ้ไก่น้อยก็เป็นหนึ่งตัว
เป็นหนึ่งอืม
นี่สิมาตีเอาไก่เว้ย
เออชีวิตประจำวันเฮาตีเป็นเลขให้มันเบิดโลด
เอาอีนั่นเป็นหยังขึ้น อันนั่นห่านจังซั่น
อืม
ตำสรุดบอก
อันนี้เดี๋ยวยายเลียว่าอันไอ้นั่นน่ะ
อันหยัง
ไอ้ครัวไอ้นั่นมาน่ะ
หัวกุจี้น่ะโอ้ย
กุจีกุจีครับ
เออ
บ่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 เดียวมันบ่ได้หลายมัน
บ่
เฝ้าไปเฝ้ามาไปขัวแต่เช้าเช้าพุ่นเนาะ
โอ้ยคันคันมันได้หลายก็ขายให้แหน่ซั่นดอก
เออแม่ว่าอยู่อันยายวาดแล้วก็ลงมามันห้อมมันบ่ทันใหญ่หลายอยู่นี่นะ
อืม ครับ
มันใหญ่หน่อยๆนึงขี่ควายก็บ่อึดควายย่าๆแล้วไป
อืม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 
แล้วไปอันนั้นไว้หันยามบ่ยามมื้อแลงยามมื้อแลงบ่แตะกี้บักกันผัวไอ้จอยมันไปจมเอาเนาะจมใส่อันนั้นน่ะจมใส่อัน อันด่างเขียวน่ะแหม่ฮ้อนน้ำเอาแหม่ยามมื้อืแลงเดี๋ยวนี้เขาบ่อยู่แล้ว
ครับ อ ม
อีจอบ่อยู่ผัวก็บ่อยู่แม่ก็ไปขัวเอายามมื้อเช้าขัวสองอันกองน้อยๆนึงมื้อเช้านี่ยายแต่งตัวมากินยังหลายเติบดียายแต่งแล้วมาว่าหั่นยายเจ้าไปไสก็มาหาเจ้าคือบ่เห็นโตกับปากไว้แนวเนาะแนวบ่ทีกินแม่นบ่
อืม ไปกุจี ครับ
พอไปขัวกุจีตัวยังบ่ซั่นนั่นแน่อยู่ตาลเบิ่งดูว่าหั่นแล้วก็เอาติ๊บเขาลงมา
มากินกับ มันมันแซ่บอยู่เดะกุจี
เอาบักม่วงข่อยเป็นหยัง คือฝ่าบ่ห้อง ตาเจ้าย่างมาหันมาเบิ่งบักม่วงข่อยรู้มันแตกบนเตรียมให้
เอาคันฟ้าห้องนี่บักม่วงหล่นซั่นบ่
เอามันฝ่าลั่นนี่สู
โอ้
โอ้
เอาอีหลีตัว
ย
โอ้ยอดจะเว้าให้ข้อยอุกอั่งเลยเถาะเว้ย
เอาอีหลีตัวบักม่วงย่าย่าโลนจนหมดต้นพุ่นนี่คันฟ้าเออก็ยังว่าก็ยังว่าฟ้าลั่นเนาะบักม่วงซื้อมันน่ะ
คันฟ้าห้องนี่ โอ้
มันเป็นอิหยังเหรอ
ยังแข็งอยู่อย่างยังติดอยู่ไผ
มันคือโลน
อืมเด็กน้อยปิดติ
บ่ล่ะจากแนนต้นแล้วมาแต่ไสแต่แนนกับลูกจ้อยอิหยัง
โอเคครับ